สวยเป็นหัวใจดวงใหญ่ข้างล่างข้างล่างหัวใจข้างล่างหน่อย นิดนึงก็พอแล้ว50 150 900 900 900สมพรปากกูเลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อยากให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะเพื่อ
ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับช่องไอ้ยักษ์ ยักษ์จัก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  กับช่องไอ้ยักษ์นั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่ค่าย jili กับค่าย jili อีกแล้วนะครับเรามาอยู่เกม Rock Beauty หรือเปล่า ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน มา เราดูที่อัตราการจ่ายก่อนเลยดีกว่านะครับง่ายๆ ไอหัวใจนี่เราเพิ่งจะไปดูเราดูอัตราการจ่ายก่อนเดี๋ยววายจะเป็นตัวผู้หญิงนะอัตราการจ่ายเยอะสุดนี่น่าเป็นกีตาร์แล้วก็กลองแล้วลำโพงรองมาตามลำดับนะทุกคน อันนี้น่าเป็นสัญลักษณ์พิเศษหรือเปล่าพวกหัวจงหัวใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อัตราการจ่าย25รายนะถ้าอธิบายแล้วจะงงเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผมกับ เกมนี้ทุน 4,000 บาทนะทุกคนผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเป็นเงินจริงเจ็บจริงกินมาม่าจริงๆนะครับผม วันไหนได้ก็กินชาบูนะวันไหนเสียก็กินมาม่านะทุกคน มา เรามาเริ่มมันเลยดีกว่านะครับอธิบายเนี่ยมันจะงงนะเรามาเล่นกันเลยดีกว่าไป เอามาถึงก็ big win เลยเหรอเกินไปหรือเปล่า228 บาท กระเบ็ด20นะ 4,000 นะทุกคน ไปกันเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบนะ มา ขอยาวๆลูกโอ้โห น้องไม่เข้าให้กูเลยเลอ มาอีกแล้ว148 บาทกูหมุนไป10ที กูได้แค่140อะไรวะเนี่ย ถ้าเข้าหัวใจสักประมาณ 5-6 ตัวนี่มันน่าจะเป็น free game หรือเปล่านะ ถ้าที่ผมเดานะทุกคน มา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆให้มันเข้าหัวใจเถอะขอให้มันเข้าหัวใจนะ โอ้ย ยังไม่มีอะไรขึ้นยังไม่มีอะไรขึ้นยังไม่มีอะไรขึ้น น้องผ่านหน้าผ่านตาไปหมดเลยอ่ะ มา เฮ้ย เฮ้ย 88 บาทให้กูมาทำเพื่อ เบ็ด50เลยปะล่ะแต่ผมยังใจไม่ถึงรอก่อนแล้วกัน รอก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ เฮ้ย เอ้ยจึ๊บ เอ้ยจึ๊บ เด็ดเค หมุนจนลายตาเลยทุกคน แม่งไม่เข้านะเหลือจะเชื่อ มาแล้วดิหัวใจ3แถว โบนัสเกม หมุนไป ตึ๊ดมาอีกหนึ่งแถวลูกมาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่งลูกลงมาอีกหนึ่ง ว้ายหนึ่ง free spin สวยลงมาอีก หนึ่ง free spin กับหัวใจ ลงมาอีก ต่อชีวิตแล้วเป็นหัวใจอันใหญ่แล้วงไงต่อ หนึ่งมาอีกหนึ่ง free spin เต็มจอแบบนี้ โอ้โหซ้ายขวาไม่เข้าถ้าเข้าได้เรียบร้อยนะ700 700หรือเปล่าโอ้โห300นะโอ้ my god 422 บาทนะทุกคน420 บาทไม่ใช่22 บาทไอ้บ้า ไป ค่อยๆหมุนเงินไป มาอีก มาอีก แม่ ไม่ไหวแล้วนะ รู้สึกว่ามันน้อยเกินไป20เพิ่มเบสเป็น50เลยแล้วกัน แต่ว่านะ น้องจะแดกหรือเปล่าเพิ่มเบสเนี่ย น้องจ๋า <laughs> เข้าอีกแล้วอ่ะ มาเลย ไหลลงไปอีกด่ะ แปลกๆละน้อง น้องเริ่มแปลกๆแล้วนะ จ่ายหน่อยเว้ย เข้าหัวใจสักทีปะ แม่ยังไม่เห็นแม้แต่หัวใจนะ โอ้โห ชิบหายแล้วลองเริ่มทำงานละ โอ้ขาดตัวเดียวเมื่อกี้ ถ้าเข้ามาเนี่ยรู้เรื่องเลยนี่ ฮึบไหลลงมาเอ้ยห้าขาดตัวเดียวอีกแล้ว แม่ น้อง น้องเริ่มแดกน้องเริ่มแดก น้องแดกเยอะ จ่ายหน่อยเว้ย80 บาทเอามาทำเพื่อ มาอีกดิเฮ้ย ได้ทีละร้อยเสียทีละพัน สรุปได้หรือเสียวะเนี่ย โอเค เริ่มชัดทุกอย่างเริ่มชัดเจน ไม่เข้าสักลาย ไม่มีสักลายเลย น้องเอ้ย ขอ free game โบนัสเกมไปหน่อยได้ไหม สักหนึ่งทีแล้วมาแล้วเด้ มาแล้วเด้โบนัสเกม5 free spin นับ1 2 3ไป1มาแล้วหัวใจเพิ่มอีก1 free spin มาแล้วอีก1หัวใจมาอีก1 free spin สวย มาอีก1หัวใจมาแล้ว1หัวใจหัวใจมาอีกลูก มาอีกหัวใจเพิ่มอีก1 free spin สวยเป็นหัวใจดวงใหญ่ข้างล่างข้างล่างหัวใจข้างล่างหน่อย นิดนึงก็พอแล้ว50 150 900 900 900สมพรปากกูเลย1,250เป็นไง ไม่มีใครฆ่าเราตาย มาดี มาอีกขอหัวใจอีก เอ้ยใช่แม่งไม่เข้ารายจ่ายวะทุกคน มาอีกแล้วหัวใจอีกแล้ววันนี้มันวันอะไรกับเนี้ย นับ1 2 3แล้วไป1 free spin สวยลูก ลงมาอีกสวยลูก ขออีก1 free spin หัวใจ2ดวงเลยวะ ขอหัวใจดวงใหญ่ รวมร่างกันเป็นโอ้โหซ้ายขวาไม่มีนะโอ้ยเพิ่ม1 free spin ยังดีอยู่ มาโอ้นิ่ง เงียบกิ๊บ550 บาท ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพื่อความตื่นเต้นเบ็ดร้อยเลยแล้วกัน เล่นให้เด็กมันดู มาดิ มาดิ ให้มันได้แบบนี้ดิลูก ไอ้ลูกรักของป๊า ไปเลยแล้วกัน1 free spin 1หัวใจ1ว้าย มาดิหัวใจดวงใหญ่ สายหน่อยสายแถว2หน่อยลูก สายแถว2หน่อยลูก แม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร 3,000 3,000 3สมพรปากกูเลยเนาะเอากูอีกแล้ว 3,400 พอก่อนดีกว่า นะทุกคนรวยวันนี้ผมบอกไว้ก่อนก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน เล่นอย่างมีสตินะครับทุกคนมีได้มีเสียนะครับก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมคนนี้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย